สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผมช่องบ่าวสุริยาchannel นะครับผม ผมจะมาตั้งหัวหมูนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม เป็นหัวหมูห้าหัวนะครับผม ท่านที่คอมเมนต์มาว่านะครับ สอนให้ละเอียดหน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับผม ผมจะตั้งรหัสหัวหมูนะครับผม เข้ามา จี พี เอส นะครับ เข้ามา จี พี เอส นะครับผม เห็นไหมครับ แล้วผมก็จะมี สองจุดแปด นะครับ เป็นของ เออเป็นของดิสกุดนะครับผม หรือว่าไถผ่านยี่สิบสี่ผ่านนะครับผม นี่นะครับ ชิมลงไปตัวนี้นะครับผม นะครับผม แล้วผมก็ตั้งใหม่นะครับ เป็นใส่ผานหัวหมูนะครับผม มันจะมีรหัสให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ มี ศูนย์ถึงเก้านะครับผม นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นตรงที่มันกินกันตรงที่มันติดติดกันนะครับผม นี่นะครับ เป็นระยะของมันนะครับผม เวลา เวลามันกินไปนะครับ ไปตรงแล้วก็กลับมาก็จะกินเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม ลบนะครับผมสำหรับหัวหมูครับ ผมใส่ สองจุดห้า นะครับผม คือสองเมตรห้าสิบครับผม ไปครั้งละสองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบนะครับผม นี่ผมก็ตั้งตกลงครับ โอเคนะครับผม ก็จะอยู่นี่นะครับผม เห็นไหมครับ แล้วเราจะมาตั้งเส้นกันนะครับ ทีนี้นะครับ เราตั้งรหัสเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็มาตั้งเส้นกันนะครับ นะครับผม ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลบนะครับ ผมลบทิ้งก่อนนะครับ เยอะมากเลยนะครับผม นะครับ ผมลบทิ้งนะครับผม นะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับผม สิบเอ็ด รายการนะครับ ที่ผม ไม่ได้ลบทิ้งนะครับผม เป็นระบบหน้าจอสัมผัสนะครับผม นะครับโอเคครับผม งั้นผมลบหมดแล้วนะครับผม แล้วผมก็เข้าไปตรงนี้นะครับผม เข้ามาตรงนี้นะครับ เขียนว่า สิบสอง นะครับ สิบสอง รอบของมันนะครับผม สิบสอง ครั้งนะครับ แล้วผมก็ลบนะครับผม นะครับ ลบแล้วก็เรามาเริ่มใหม่นะครับผม เป็นหนึ่งครับผม แล้วก็ตกลงนะครับ ตกลงอีกครั้งครับผม นะครับแล้วก็มาบวกนะครับผมจะมีไม้บวกนะครับเห็นไหมครับมีไม้บวกกับไม้ อยู่นะครับ เข้ามา เราใช้ก็ไม่มีนะครับ ใช้ระบบตัวนี้ไม่ใช้ใช้แต่ A ก็ก็มีนะครับผม นะครับจะมีให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับเข้ามาตรงนี้ครับผม เอ บี ครับผม ตกลงครับผมเห็นไหมครับมันจะมานะให้กดนะครับ กด A แล้วกด B นะครับผม ผมจะกด A ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกด B ตรงนู้นนะครับ นี่นะครับทุกท่าน หลังจากที่ผม ผมกด A ตรงนู้นนะครับผม ผมก็มากด B ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับมันจะมีเส้น แดงๆของมันนะครับนี่คือเป็นเส้น center ของมันนะครับตัวตรงของมันนะครับผม ครับผมไซส์ A แล้วก็ไซส์ B นะครับผมเห็นไหมครับ มันก็จะมานะครับผม เป็นระบบเลเซอร์นะครับแล้วก็ ผมจะให้ดูนะครับว่านี่นี่ครับผมเห็นไหมครับตัวที่ใช้เป็นจานดาวเทียมลงมานะครับผมนี่นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ดึงลงมาให้มันใช้ได้นะครับนี่นะครับเป็น ของระบบ จี พี เอส หรือว่า ตัว เอ center ของมันนะครับผมนี่แหละครับที่ผมใช้นะครับผม นะครับเป็นเลเซอร์นะครับดึงมาจากจานดาวเทียมนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมก็ทีนี้ก็จะไถนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันใหม่ครับ นี่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับเป็นตัว center ของมันนะครับผม ทีนี้ผมก็จะ กดผมจะกดตัวนี้นะครับทุกท่านนี่นะครับมันเขียนว่า auto นะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับผมมันจะล็อกล้อเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ ล้อมจะหายเองนะครับของมันนะครับผม ผมก็จะมาหมุนนะครับหมุนตัวนี้ใหม่นะครับผม นี่ครับ เป็นหัวหมูนะครับ นี่นะครับผม ล้อมันก็จะไปหาของมันนะครับเห็นไหมครับ ผมก็จะถอยมานิดนึงนะครับผม เพราะว่ายังไม่ถึงตรงที่ ส่วนของมันนะครับในสี่มุมของมันนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมครับ ว่าส่วนตัวนี้มันเป็นส่วนของ ไอ้มันแก้วนะครับผมก็เลยไถกบไว้นะครับผม เห็นไหมครับ มันได้ขนาดนี้แล้วก็ผมก็ผมก็จะล็อกไว้นะครับผมนี่นะครับมันเขียนไว้นะครับ ล็อกไว้นะครับผมเห็นไหมครับมันจะล็อกไว้นะครับผมตรงที่ เรายกนะครับเรายกขึ้นยกลงนะครับจะไม่ได้ ยกขึ้นยกลงอีกนะครับที่ผมล็อกไว้เรียบร้อยนะครับผมนี่นะครับ เขียนสามตัวนะครับ สามตัวนะครับ สวยนะครับทุกท่านเห็นนะครับ สายเป็นระบบเลเซอร์นะครับ จี พี เอส นะครับผมเห็นไหมครับ จะกินได้สวยมากนะครับ ผมจะเลี้ยวตัวนี้นะครับนี่ครับผม พอมาถึงกับด้านผมก็กดนะครับเห็นไหมครับผมเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ผมกดตัวเขียวนะครับผม จะหมุนนะครับ นะครับ ครับผม ก็จะมานี้ครับเดี๋ยวผมจะลงนะครับทีนี้ครับ นี่นะครับผมผมตั้งมาที่สองร้อยนะครับผม เมื่อกี้นี้เป็นร้อยนะครับผมตั้งมาสองร้อยนะครับ ก็จะทำให้แบบว่า ล้อมันเนี่ย ให้อยู่ อยู่แบบ นิ่งๆนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ ล้อมันจะหายของมันนะครับผม นี่ครับผมจะลงนะครับทุกท่าน นี่นะครับ เห็นไหมครับมันจะกินกันแบบกบกันแบบกบกันแบบนี้นะครับผม มันจะกบได้สวยเลยนะครับ ครับผม นี่นะครับผมหลังจากที่ไถเสร็จนะครับ เห็นไหมครับไถมาจากทางนู้นนะครับผมเห็นไหมครับ ไถมาจากทางนู้นแล้วก็ มาเสร็จตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับตรงนี้เป็นเป็นที่ทางนะครับผม เป็นหนทางนะครับ และทีนี้ผมจะไถปิดนะครับปิดหัวท้ายนะครับปิด สองสามรอบนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสองสามรอบนะครับดูกันนะครับผม ผมจะมาใส่ เปลี่ยนใหม่ครับ เมื่อกี้ผมใช้เป็นลายนี้นะครับผมเห็นไหมครับใช้เป็นลายนี้นะครับผมแต่นี้ผมจะใช้ลายนี้นะครับ ผมจะใช้ไปตรงนี้นะครับทีนี้นะครับผม เมื่อก่อนผมใช้ไปตรงนี้นะครับทีนี้นะครับ จะเป็นลายขวางนะครับผม เข้ามาเหมือนกันเลยนะครับผมเข้าไปตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็มาบวกนะครับผมนี่นะครับผมเห็นไหมครับก็มาเพิ่มอีกนะครับนี่นะครับผม ตกลงนะครับเห็นไหมครับ จะมาใหม่นะครับผม เห็นไหมครับ ตัวพื้นที่สีสีฟ้านี่คือมันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเห็นไหมครับ ผมจะไล่ ไล่ปิดนะครับผมหัวท้ายนะครับ เอาระยะตรงนี้นะครับผมผมเล็งว่ามันตรงนะครับ ให้มันตรงอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็ซ้าย A ใหม่นะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับผม นี่นะครับไถเสร็จแล้วก็สวยมากนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ จะเป็นร่องแบบนี้นะครับร่องปิดปิดปิดนี้นะครับเห็นไหมครับ ฝุ่นยังเยอะนะครับผมฝุ่นหรือว่าปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับผมนี่นะครับเต็มเลยครับผมท่าน ดึงที่ตรงนั้นนะครับผมก็จะตรงไปอีกนิดนะครับผม ผมจะปล่อยไว้ตรงนี้ไว้เป็นทางรถนะครับผม นะครับ เวลารถมันวิ่งนะครับวิ่งอ้อมล้อมนะครับผมวิ่งล้อม ในสวนนะครับต้องปล่อยไว้นะครับผม ให้รถวิ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไถหมดนะครับผม ไถหมดก็รถวิ่งไม่ได้นะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมพอนะครับ โอเคนะครับผม ผมจะใส่ B นะครับทุกท่าน โอเคครับผม มาแล้วครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ จะเป็นร่องแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นที่นาของเราก็ไถแบบนี้นะครับ ไถเสร็จแล้วก็ไถปิดหัวท้ายนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน เห็นไหมครับ ตรงนะครับผมเพราะว่าใช้เลเซอร์นะครับผม ว่าเป็นระบบจานดาวเทียมขึ้นลงมานะครับผม ดึงลงมาใช้ในสวนนะครับ จะสุดแล้วครับผม นี่แหละครับทุกท่าน เห็นไหมครับผม ผมไล่ปิดหัวท้ายไว้แล้วนะครับผม ผมไล่ปิดหัวท้ายตรงที่สามรอบนะครับผม และตรงนี้ผมจะปล่อยไว้นะครับเป็นเอาไว้ในให้รถวิ่งนะครับผมนะครับ ประมาณ สามสี่ เมตรนะครับได้นะครับผม นะครับผมประมาณนี้นะครับ เวลาเขารถเขาวิ่งก็จะวิ่งตามนี่นะครับผมตามไปตามนี่นะครับตามตรงที่ เอ เบียดเบียดไปกับโรงเรือนนะครับผม นะครับทีนี้ก็ผมเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับผม นี่นะครับทีนี้ก็ไปอีกฝั่งนู้นนะครับผม เห็นไหมครับ นะครับทุกท่าน นี่เลยนะครับ ตรงนี้ผมไถนะครับเห็นไหมครับตรงมากนะครับทุกท่านใช้เพราะว่าใช้เลเซอร์นะครับผม ใช้เป็นระบบจานดาวเทียมนะครับใช้ในทำงานนะครับผมก็เลยตรงนะครับผม นะครับ แล้วก็จะ ไปตรงนั้นนะครับนี่ก็ไล่ปิดอีกหัวท้ายนะครับประมาณสามรอบเหมือนกันนะครับผม ก็เสร็จนะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกท่าน ตัวนี้ผมจะทำเป็นตรงเว้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเวลารถมานะครับรถพ่วงมานะครับผม จะเลี้ยวมาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับผมตรงนี้มันจะเป็นที่หนทางนะครับ ผมจะไม่ตัดเป็นสีมุมเป็นมุมนะครับผม ตามจริงมันต้องตัดเป็นมุมนะครับ แต่ว่าผมต้องทำให้มันเป็นเว้านิดนึงนะครับผมเพราะว่า เวลารถเลี้ยวรถพ่วงมันเลี้ยวนะมันเลี้ยวยากนะครับเดี๋ยวมันจะตกหลุมตรงนี้นะครับผม ตกหลุมตรงนี้มันจะทำให้รถพ่วงจมนะครับทุกท่าน ผมก็เลยเอาอย่างนี้นะครับ ตามที่ผมไถแบบนี้เลยนะครับทุกท่าน ไปอ่านว่าเสร็จครับผม เรียบร้อยนะครับทุกท่าน ในราวๆพื้นที่อยู่ที่ประมาณหกไร่นะครับบ้านเรานะครับผม แต่ที่นี่เขาประมาณห้าสิบ ห้าสิบไร่นะครับผม นะครับ นิดเดียวนะครับผม เพราะว่าต่างประเทศเขาไม่รู้เขาคิดยังไงนะครับ นะครับผม อยู่ที่ห้าสิบมาหกสิบไร่เลยครับไปนะครับผม บ้านเขานะครับแต่ว่าบ้านเราประมาณหกไร่เนี่ยหกไร่หรือแปดไร่นะครับประมาณนี้นะครับผม น่าจะประมาณนี้นะครับผมผมผมกะเหมือนกันนะครับ ประมาณแปดแปดไร่นะครับผม นะครับ โอเคนะครับผม ฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากช่องบ่าวสุริยา channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับทุกท่าน